รู้หรือไม่สาเหตุที่ทำให้ลูกจ้างประสบอันตรายสูงสุดคือ การโดนสิ่งของบาด และอวัยวะที่ได้รับอุบัติเหตุบ่อยที่สุดนั่นก็คือ นิ้วมือและนิ้วหัวแม่มือ หรือแม้แต่ออฟฟิศซินโดรมโรคฮิตของคนนั่งนานก็มีสถิติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โอ๊ยโอ๊ยแต่วันนี้เราจะจบทุกปัญหาความปลอดภัยของพนักงานทุกรูปแบบเพราะเราพามาบุกกันที่งาน Thailand Safe at Work งานความปลอดภัยและอาชีวอนามัยครั้งที่ 37 อยากรู้แล้วว่าปีนี้เนี่ยเขามีอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับความปลอดภัยบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยดีกว่า Let's go
เข้างานมาก็จะเจอกับบูธเด่นๆของ 3M กันก่อนเลย อุ๊ย จัดเต็มมาก ขนนั่งร้านมาให้ทดลองใช้กันในงานเลย แล้วเราจะพลาดได้ยังไงก็ต้องโชว์ skill กันสักหน่อย ก่อนขึ้นก็มาศึกษาอุปกรณ์ความปลอดภัยกับผู้เชี่ยวชาญกันก่อน พร้อมแล้วก็เริ่มเลย สายรัดพร้อม ถุงมือพร้อม หมวกพร้อม ตู้กล้องก่อนสักหนึ่ง ตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะ แต่พอรู้ว่าสูง 5 เมตรเท่านั้นแหละ ขาสั่นเลย landing อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ที่บูธก็ยังมีอุปกรณ์อย่างอื่นอีกเพียบเลยค่ะ และในส่วนของพิธีเปิดได้รับเกียรติจากผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานมาเป็นประธานในพิธีเปิดค่ะ หลังจากนั้นก็มาเดินบูธกันต่อเลย จะบอกว่าละลานตามาก แต่ละบริษัทขนเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆกันมาเพียบ แอบเห็นบูธหนึ่งคนเยอะมาก ขอไปพูดคุยกันหน่อยดีกว่า
เราทำครบวงจรนะครับทั้งขายทั้งติดตั้งทั้งออกแบบ maintenance แล้วก็ training มีอะไรเป็นนวัตกรรมใหม่จะมีน้ำยาโฟม มีเกณฑ์กำหนดว่าตัวโฟมนั้นต้องปลอดสารฟลูออรีน เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เครื่องดับเพลิงต้องมีการทำทดสอบการทนความดัน จากที่มีกรณีที่เกิดการระเบิดแล้วก็มีเด็กเสียชีวิตนะเพราะฉะนั้นทางกระทรวงก็เลยมีเกณฑ์กำหนดว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องดับเพลิงต้องมีการทำทดสอบทุก 5 ปี
นี่ก็เป็นครั้งแรกที่หนูเพิ่งเห็นข้างในเหมือนกันนะคะ
นะครับ
ได้ความรู้ใหม่จากพี่เขาไปด้วยเลยว่าถังสีแดงเป็นชนิดผงเคมีแห้ง สีฟ้ากับสีเขียวเป็นสูตรน้ำ ส่วนถังสแตนเลสมักใช้ในครัวค่ะ และยังมีอุปกรณ์ความปลอดภัยอื่นๆ แบบครบวงจรจริงๆ แวะมาดูโซนของหน่วยงานในสังกัดของเราบ้างนะคะ กรมการจัดหางานก็มา กรมพัฒนาฝีมือแรงงานก็มาให้บริการ กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มีเกมแจกของรางวัลมาให้เล่นกัน สำนักงานประกันสังคมหันมาอีกทีผู้ประกันตนมาร่วมเล่นเกมกันเต็มบูธเลยค่ะ ศูนย์ฟื้นฟูภายใต้การดูแลของสำนักงานประกันสังคมก็มีของดีมาให้ช็อปกัน หรือจะแวะมาหาของฝากจาก 1 ตำบล 1 กลุ่มอาชีพอิสระก็ได้ และบูธที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือสสปท.นั่นเอง มีมุมถ่ายรูปครบรอบ 10 ปีด้วยโซนให้ความรู้ก็ได้รับความสนใจ โซนเวทีก็คึกคักมาก ยังไม่หมดนะคะ โซนนวัตกรรมทางการศึกษาก็เนื้อหาแน่น ๆ เลย เช็คอินกับน้องมาสคอตกันหน่อย บูธของหน่วยงานภาครัฐก็จัดเต็มไม่แพ้กัน สถานศึกษาก็มีน้องๆ นักศึกษาที่น่ารักคอยต้อนรับพร้อมให้ความรู้ด้านความปลอดภัย มีเกมให้เล่นด้วยนะ แอบดูเขาเล่นเสร็จก็ถึงตาเราบ้างแล้ว
15 วินาทีนะคะ1 2 3เริ่มได้ค่ะ
จับคู่ภาพด้วยความไวแสง
โอเคค่ะถูกต้องรับรางวัลด้านนู้นได้เลย
สดใสฟุดๆ เสียงจากเวทีกลางดึงดูดความสนใจเรามาก คนเต็มเลย มีทั้งทอล์กโชว์ เล่นเกม แล้วก็มินิคอนเสิร์ตจากคุณปรางปรางทิพย์ค่ะ ตัวจริงสวยและเสียงดีมาก enjoy กันสุดๆ วันนี้ได้ทั้งความรู้อัปเดตนวัตกรรมด้านความปลอดภัยในการทำงาน ฟังเพลงเพราะๆ เต็มอิ่มกันไปเลยค่ะ เรียกได้ว่าเป็นอีกงานที่สถานประกอบการแล้วก็พี่น้องแรงงานเนี่ยจะได้อะไรดีๆ กลับไปแน่นอน